Visa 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 หุ้นหมายถึงบริษัท Visa Inc ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีการชำระเงินระดับโลกต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้น V ข้อมูลเบื้องต้นชื่อบริษัท Visa Inc ตลาดหลักทรัพย์ เอ็น วาย เอส อี สลักสันดีอุตสาหกรรม บริการทางการเงิน ประวัติบริษัท Visa ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด โดยแรกเริ่มใช้ชื่อว่าบังคำรัฐคาย บริษัทได้พัฒนาและขยายเครือข่ายการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์จนกลายเป็นผู้นำระดับโลกวีซ่าก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หน่วย เอ็น วาย เอส อี ในปี สองพันแปด ผู้ก่อตั้งบริษัทก็ตั้งโดยดีฮอก อุตสาหกรรมวีซ่าดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการชำระเงินโดยให้บริการเครือข่ายการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลก บริษัทเป็นผู้นำในตลาดบัตรเครดิตและบัตรเดบิตผลงานและผลิตภัณฑ์วีซ่าดำเนินการเครือข่ายการประมวลผลธุรกรรมวีซ่าซึ่งช่วยให้การอนุมัติการหักบัญชีและการชำระบัญชีสำหรับการทำธุรกรรมการชำระเงิน บริษัทออกผลิตภัณฑ์บัตรบัตรเครดิต บัตรเดบิตและผลิตภัณฑ์การชำระเงินอื่นๆ ผ่านสถาบันการเงินที่เป็นพันธมิตรวีซ่ายังมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีการชำระเงินใหม่ๆ เช่นการชำระเงินแบบไร้สัมผัสและการชำระเงินผ่านมือถือข้อดีของหุ้นวีซ่าเป็นผู้นำในตลาดเทคโนโลยีการชำระเงินที่มีเครือข่ายทั่วโลก มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งและเป็นที่รู้จัก มีผลการดำเนินงานทางการเงินที่มั่นคงและมีกระแสเงินสดที่ดี มีแนวโน้มการเติบโตของธุรกรรมแบบดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้นข้อเสียของหุ้นวีซ่ามีความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการชำระเงิน มีความเสี่ยงจากกฎระเบียบและการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย มีความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ข้อมูลเพิ่มเติมการลงทุนในหุ้นวีซ่ามีความเสี่ยงเช่นเดียวกับการลงทุนในหุ้นอื่นๆนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน Visa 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 Yeah Visa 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 Incorporated.